สวัสดีค่ะ ตอนนี้เราอยู่กับช่อง กอล์ฟ Street food Thailand แต่ว่าเราพอ Channel นะคะ ตอนนี้เราอยู่ที่ตลาดโต้รุ่งขอนแก่นค่ะ
โต๊ะลุง
ตอนนี้เรามาเจอร้านส้มตำร้านหนึ่งร้านส้มตำจึกอา <laughs> เดี๋ยวสิจึกอาอีหลีว่าเดี๋ยวเราไปจึกอาน้ำ เจ้าของร้านกันดีกว่านะคะมาค่ะ
ไป
จึกอา สวัสดีค่ะ
ครับผมสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ ตอนนี้เรากำลังตำเมนูอะไรอยู่คะ
ป่าครับ
ตำปลา
แมนครับ
น่าจะเป็นเมนู signature ของทางร้านเลยนะ ใช่ไหมคะ
ครับผม
ถามพี่เขาได้ว่าทำไมถึงจึกอ้า
ตำปลา เป็นอย่างที่ได้ตั้งชื่อร้านจิกอาค่ะ
<laughs> พี่เขาตอบได้ไหม
พี่ยังยิ้ม พี่ยังยิ้มอยู่ พี่ยังตอบไม่ได้
ยังหาคำตอบไม่ได้เลย
เนี่ยก็ตอบไม่ได้
เหรอ จึกอ้า
เปิดมาเป็น10 ปีแล้วยังหาคำตอบตัวเองไม่ได้เลยว่า
ส้มตำ
ใช่ไหม
ทำไม
เปิดมา10 กว่าปีแล้วยังหาคำตอบให้กับตัวเองไม่ได้เลย
คำตอบไม่ได้
เพราะว่าทำไมฉันถึงตั้งชื่อร้านส้มตำจึกอา <laughs> นี่ครกละเท่าไหร่คะ
50 บาทครับ
50 บาท
แล้วก็ 50 บาท
โอ้ ได้เยอะนะ
ตำป่ากับข้าวเหนียวทะเลแมนบอ
โอ้โห นี่พนักงานมัดนี้ เมนูต่อไปคือเมนูอะไรคะ
ตำถั่วครับ
ตำถั่ว
ครับผม ร้านนี้ขายดีนะ แม่น
เครื่องพร้อมเพียบพร้อมเลยนะคะท่านผู้ชม จะมี อีปู ต้มแล้วก็กระเทียมหน่อไม้นะพี่น้องเนาะ ของเพียบพร้อมค่ะ อันนี้ก็จะเป็น เตรียมหั่นเครื่องนะคะ นี่เนาะ โอ้เตรียมเครื่องซอยเครื่องค่ะ โอ้โหตำถั่ว ครกจักบาทละค่ะตำถั่ว
40 บาทครับ
40 บาท โอ้โห ปลาร้าของสูตรทางร้านเลยหรือเปล่าคะ
ต้มเองครับ
ต้มเองเลยเหรอคะ
ต้มเองครับผม
โอ้โหหมื่นหนึ่งนี่ใส่หม้อนี่เลยป่ะจ๊ะ
สองอันครับผมมันจะเป็นแกลลอน
ฮะ
เอาไว้ทัดเติม
สองถังเลยหรือ
เอาไว้ทัดเติม
โอปาดที่โท สองถังเลย
อันนี้ของพี่แดง
อื้อหือ
ไปโพสต์ไป
ออเดอร์เยอะมากพี่น้อง ดูภายในร้านนะคะ หน้าร้านนะคะ หน้าร้านคนเยอะมากเลย
ให้กำลังใจให้กำลังใจ
อ๋อนั่งให้กำลังใจข่อย เมนูอย่างไรคะเนี่ย
ตำปลาครับ
ตำปลาคือเก่า
ครับ
โอ้โหเดี๋ยวขอดูน้ำปลาร้าหน่อยนะคะ นี่นะคะ โอ้ว้าว
ไปโพสต์เขาโพสต์ไปยังวะ
น้ำปลาร้าเข้มข้นมาก
ต้มเองนะคุณก๊อฟ
อืม
ใช้วันละ2 ถังอะ
ใช่
เออ
โอ้สองถังเลยเนาะขายดีมาก
แมน สุดยอด ตำปลา
ตำป่าจะออกดีนะขายตำป่า
ใช่ครับตำป่าขายดีครับที่ร้าน
ขายดีครับ signature
signature เลย
ตำป่าตำมั่วขายดีครับถ้ารวมแก๊ปกับหน้าร้านมันได้จะประมาณ100กว่าครกนะ
ครับ โอ
โอ
120 ครกได้
้
้
ต่อวัน
ต่อวันเนาะ
ต่อวัน
ใช่ เฉพาะตำป่ากับตำมั่วนะ
ครับผม
โอ้ ตำจนเอ็นขึ้นอ่ะนะขายดีอ่ะ <laughs> ขายดีมาก
ใช่
อันนี้631ฮะ ย่างเดี๋ยว631
ผักฟรีเด้อค่ะอยู่โต๊ะหยิบกินได้เลย
พักฟรีครับ
ผักฟรีค่ะบุฟเฟ่ผักจ้า
ใช่
มาขอนแก่นมาแวะกินเด้อพี่น้องสุขุสุขคนครับผม
นี
นี่
มาหาแม่จึกอานี่แหละ
่
แมจิกอา
แม่ตัวแม่จึกอาเป็นแบบนี้แหละครับ
ครับผม
นี่แม่จึงอ่ะ
มีแต่คนมาถามหาว่าแม่จึกอาเป็นผู้ใดนี่แหละตัวเป็นๆครับผม
ตัวเป็นๆเลย
ใช่ไหมนี่
ครับ
ตัวจริงเสียงจริงเลยตัวแม่จึงอ่ะ
อยู่ตลาดโต้รุ่งเนาะ
ครับโต้รุ่งรื่นรมย์ครับ
ใช่โต้รุ่งรื่นรมย์
หน้าการประปาขอนแก่นครับผม
อ่า
เบอร์โทรหน่อยค่ะ
0659325626 นะครับโทรได้เฉพาะช่วงเปิดร้านนะครับกลางคืนไม่ให้โทรนะครับ
อืม
กลางคืนไม่ให้โทร
<laughs> นอกกินไปโทษจ้ะ
5 โมงถึงตี 1นะครับลูกค้าครับ
5 โมงถึงตี 1 อ๋อนี่ใช่
ทุกวันเลย
ครับผมหยุดวันจันทร์ครับผมตลาดเราหยุดวันจันทร์ครับ
ก็คือร้านก็อยู่ช่วงกลางๆเนาะ
ทุกวันจันทร์
ใช่ครับ
ใช่กลางๆร้านต้นศูนย์อาหาร
ใช่ครับ
ใช่
รหัสอะไรครับ
ขายดีอ่ะ
ใช่ขายดีมาก301เป็นแก๊ปนะฮะ
301
200ส่งได้เลยครับลูกค้า
อันนี้ก็จะเป็นบริเวณหน้าร้านนะฮะ
อ่านนี่ไหมครับ
ค่ะ
ไม่มีเตะ
ของก็เริ่มหมดแล้วนะเพราะว่าขายดีมากตอนนี้ก็จะเป็นเวลาช่วงตอนนี้ก็4 ทุ่มกว่าแล้ว ขายดีมากๆเลย
หมูยอหนาหนังหมูยอ
ปงเป้งปงเป้งขายเนาะ ตำคนเดียวนะคะ แต่พนักงานเตรียมของเสิร์ฟเนี่ย มีกี่คนคะสมาชิกภายในร้าน
3ครับ4 กับผมครับ
3คน
3 4
อันนี้200อย่างเดียว หน้าร้านมีหมูยอ ลูกค้าครับผัดหมี่หมดนะครับ ครับผม ข้าวเหนียว1ขนมจีน1
ข้าวเหนียวหมดแล้วด้วย ข้าวเหนียวหมดแล้วจ้าล่าสุดจ้า ถ้าร้านเขาเนี่ยใส่พริกสดหรือพริกแห้งจ้า
ใส่ทั้งสองครับผม
ใส่ทั้งสอง
แม่นครับผม
เวลาตำเนี่ยตำผสมบ่จ้ะหรือว่าแล้วแต่
อันนี้เป็นหมูยอเนาะ
เราใจลูกค้าครับผม
ลูกค้าเลือก แต่ว่าถ้าลูกค้าเขาบ่ได้
บ่ได้ feedback มากอะ ก็เป็นที่แข็งมากกว่า
อ่า
ครับผม
อ๋อหมูยอทางร้านเขาก็มีหมูยอขายจังไหนคะ
แท่งละ30 บาทครับ
30 บาท
โอ้ห่อละ30 บาท ข้าวเหนียวก็ห่อละ10 บาท
ห่อละ10 บาทครับ
แต่ว่าล่าสุดเบิดแล้ว
หมดแล้วครับ
ฮอดปานนี้ก็บ่ยังเลยบัดนี้ติ
ครับผม
ขายดีหลาย
เดี๋ยวซื้อข้าวเหนียวมาให้แก๊บในเด้อห่อหนึ่งปิดบ่ท่าน
น่ากินมากทุกคน
ตั้งแต่เข้ามาไม่ได้หยุดไม่ได้หย่อนเลยค่ะ
เวลาลูกค้าแน่นร้านเลยนะ
ส่งเลยครับนั่งไหนเขียนด้วยนะครับ ได้บอกข้าวเหนียว
ตำแบบ
667ข้าวเหนียว 1
ฝีมือมาตรฐานมากเลยค่ะท่านผู้ชมแบบไม่ต้องชิมอ่ะ ทุกครกเลยเป๊ะเป๊ะเลย อันนี้น่าจะเป็นตำลาว
แม่นครับตำลาวครับ
จักบาทแล้วค่ะ
40ครับ
โอ้ได้หลายได้หลาย อันนี้ไม่ได้ใส่อีปูเนาะ
บ่ครับ
ขายดีจริงท่านผู้ชม
ตอน5
ทางร้านเราก็มี
มีหาดธรรมดากับหาดทะเลครับ
อ๋อถาดธรรมดานี่ขายยังไงคะ
100 เดียวครับผม
100 บาท
ครับทะเล200
ทะเล200
บ่เปรี้ยว
ใส่น้ำตาลน้อยได้ไหม เผ็ดเผ็ดนะ อันนี้ตำเลี้ยงไปเป็นแกงก็ได้
แม่นครับ
ตำหอยไว้หอยไว้
ประมาณสักชั่วโมงนึงเสร็จแล้วนะน่าจะได้ภาพสวยคนนี้เพราะว่าเก็บติดนั่งประมาณเกือบ40คนอยู่ ครับผม
ประมาณ1 ชั่วโมงที่แล้ว ลูกค้าบอกว่า ลูกค้า 40 โต๊ะหน้าร้าน เต็มหมดเลย
ลูกค้าอย่างว่านาร้าน
ขนมจีนถ้วยหนึ่ง อิ่มๆมาถ้วยเดียว
ตำมั่ว
อันนี้จะเป็นเมนูอะไรครับคุณพี่ แกงเห็ดใช่ไหมครับ ทำใหม่ๆเลยนะ
ทำสดๆเลยใช่ไหมแกงเห็ด
ครับ
ใช่
ลูกค้าสั่งประจำครับ
คุณก๊อฟคุณก๊อฟคะ อันนี้เห็นไกลๆไหมคะ เลดี้ค่ะที่คุณก๊อฟสงสัย
อื
มีเส้นแก้วด้วย
ม
เส้นแก้ว ตำเส้นแก้ว
ได้ครับเส้นแก้ว
อันนี้เขาเรียกอะไรพี่เนี่ย
เอาพริกนะ
บวบเนาะ
ไอ้ลูกค้าไอ้ที่ว่าตั้งไอ้ หอยนะนั่งไอ้นั่งใส่กลับบ้านเนี่ย อะไรครับ667ว่า เอาเมนูแผ่นสีเหลืองให้ลูกค้าด้านหลังหน่อยว่า
เส้นมะละกอใหญ่มาก
นี่เสร็จแล้วต้มเผ็ดนี้ขายถุงเท่าไหร่ครับพี่60 บาทเนาะ
ครับอะไรครับ ทางไหนครับกลับบ้าน อ้าวปูปลาร้า2 เม็ดหน้าร้านนี่หว่า ได้ครับผัดหมี่หมดเอาเป็นมาม่าลวกยังนะครับผมได้ครับมาม่าลวก
หอมมากทุกคน
แป๊บนึงนะมาถึงแป๊บนึง อย่างนี้
อ๋อ เป็นไงครับอร่อยไหมครับ
อร่อยมากค่ะ
ใช่ไหมเป็นลูกค้าประจำใช่ป่ะ
เพิ่งมาค่ะ เพิ่งมาค่ะ ครั้งแรกเลยค่ะ แต่ว่าอร่อยมาก
แต่อร่อยมากใช่ไหมโอเคเดี๋ยวรอบหน้าต้องมาบ่อยๆแล้วโอเคป่ะครับ
ใช่ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ถ้าใครได้ชมคลิปนี้ก็อย่าลืมฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดติดตาม กดกระดิ่ง ให้ช่อง กอล์ฟ Street food Thailand แล้วก็แป๋ววราพร Channel ด้วยนะคะ วันนี้ต้องขอขอบคุณคุณพี่นะคะ ส้มตำแม่จิ๊กอ้าด้วยนะคะขอบพระคุณค่ะ
ครับผมครับขอบคุณ
เดี๋ยวจะ
ขอบพระคุณ
ครับ
ใช่เดี๋ยวรอบหน้าจะมาถามว่าจิ๊กอ้าคืออะไร
หลายๆค่ะ ต้องไขคำตอบ
เออต้องไขคำตอบ
เดี๋ยวไปเป็นการบ้านนะ
โอเคครับ
ไปการบ้าน
10 กว่าปียังไม่ได้คำตอบนะ
ใช่เดี๋ยวรอบหน้าเราจะมาถามกัน
โอเคค่ะ ขอบพระคุณค่ะ
ครับขอบคุณครับ
บ๊ายบาย